สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Sleep with My Lonely Boy รายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนของคุณในยามที่คุณกำลังหลับไหล และได้ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า สวัสดีครับทุกคนครับมาอยู่กับผม Folk Nakamoto คนเดิมเสียงเดิมนะครับเพิ่มเติมเลยก็คือว่า เราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ ก็ผมก็เชื่อว่านะครับทุกๆคนก็อาจจะไปผ่าน พบเจอนะครับ เหตุการณ์ต่างๆในปี สองพันยี่สิบ ที่ท้าทายเรานะครับหรือว่าที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือความรู้สึกใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะเป็นปีที่ดีนะครับสำหรับใครบางคนแล้วก็อาจจะเป็นปีที่ ค่อนข้าง ท้าทายนะครับสำหรับ ใครบางคนนะครับเราก็ผมก็ขออวยพรนะครับแล้วก็อวยพรตัวผมเองด้วยนะครับว่า เราก็ขอให้มีวัน ที่ ดีนะครับ ในวันรุ่งขึ้นนะครับ ไปอย่างนี้ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็พอเราเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย ผมคิดว่าพวกเราหลายๆคนนะครับก็คงได้ เรียนรู้นะครับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็เติบโตขึ้นในอีกหนึ่งปี นะครับตลอด ที่เราได้ผ่านมา วันนี้นะครับ จะเป็นวันที่ผมจะไม่มีหัวข้อในการพูดอะไรเลยนะฮะก็จะคิดอะไรเนี่ยก็จะพูดออกมานะครับ สำหรับที่เราจะมาเฉลิมฉลองนะครับในการเข้าสู่วันปีใหม่ด้วยกัน ก่อนที่ผมจะมาอัดพอดแคสต์ผมมีความความคิดอย่างหนึ่งครับคือผมผมเชื่อว่าเราหลายๆคนก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่า โอเคละคือจะปีใหม่แล้วว่าปีที่ผ่านมามันมีอะไรที่เราคิดว่าอยากจะทำแล้วเราได้ทำบ้างไหมนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่เราไม่ได้อยากทำแล้วเรา เรา เราเซอร์ไพรส์นะครับคือได้ทำมันบ้างไหมนะครับ ก็ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนกำลังอาจจะคิดอยู่นะครับว่าเออเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ สำหรับผมเนี่ย ปีที่ผ่านมานะปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ผมคิดว่า เป็นปีแห่งการค้นหาตัวเองมากกว่า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งเรียนจบมหาลัยนะฮะแล้วก็เราก็อยากจะลองเสาะหานะครับในสิ่งที่ เราชอบนะครับเราชื่นชอบเราถนัด ที่จะทำมันนะครับก็เริ่มจากงานเลยเป็นปีแรกที่ผมได้ทำงานแบบ full time นะครับทำงานเต็มที่แล้วก็ผมได้รับ mission นะครับหลายอย่าง การที่ผมได้รับ mission เนี่ยหลายอย่างนะครับในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นการเป็น เอช อาร์ หรือว่าการเป็น Recruiter นะฮะ หรือการที่เราจะเข้ามาสู่ใน part ของ Business ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะ ว่าเออจริงๆแล้วเราชื่นชอบในแนวทางไหนชื่นชอบในแบบไหน แล้วอยากจะเป็น ยังไงในอนาคตอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ คือผมก็ได้เรียนรู้นะฮะว่า เอ่อ จะพูดว่าไงเดีย คือปีที่ผ่านมานะครับผมได้มีแฟนเป็นคนต่างชาติครับแล้วก็ เอ่อเราก็รู้จักกันมานะฮะคือรู้จักกันที่ไทยนี่แหละมาสองอาทิตย์แล้วก็เนื่องจากโควิดอ่ะเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องกลับประเทศเขาและทีนี้เนี่ย เหตุที่เกิดขึ้นคือผมก็คิดว่าระยะทางฮะเราสามารถที่จะ เหนี่ยวรั้งเขาไว้ได้นะฮะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ ยึดโยงกันอยู่เสมอนะครับแต่พอวันเวลาผ่านไปครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังโอเคแต่พอหลังมาจากแบบสองเดือนสามเดือนนะความรู้สึกมันเริ่มแบบ มันมันมันเริ่มไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับคือผมก็เข้าใจว่าแบบความสัมพันธ์ของเราอะ มันยังไม่ได้แบบแน่นแฟ้นจนขนาดที่ว่าถึงแม้เราจะจากกันไปเป็นปีมันยังหากันได้อะ อืม ก็ก็เรียนรู้อย่างหนึ่งครับก็เรียนรู้แล้วก็ทำให้ผมได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวผมค่อยแยกพูดมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับใน ในตอน ในอนาคต เนาะก็ สองอย่างแล้วผ่านไปเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ แล้วอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่า ผมได้ เรียนรู้จริงๆเลยเนี่ยก็คือ ในเรื่องของ งานอดิเรกของผมมากกว่า แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะอยากจะทำมันจริงๆอะ คือผมได้ลองทำ อะไรหลายๆอย่างครับในในช่วงปีที่ผ่านมานะได้ลองนั่งทำเพลงนะฮะแล้วก็จริงๆก็ได้ลองมานั่งทำพอดแคสต์เนี่ยในช่วงปลายปีแล้วก็ได้ลอง ลงทุนนะฮะเรื่องของการเงินอะไรไปบ้างนะครับก็ก็เจ็บอยู่พอสมควร มันก็ทำให้ ผมได้เห็นภาพของตัวเองชัดขึ้นนะเป็นปีที่เราออกค้นหาตัวเองว่าเออจริงๆแล้วเราชอบอะไร นะครับ ซึ่งมันก็ ถามว่าแล้วเรารู้เลยไหมในปีนี้ก็ผมก็เลยบอกว่ามันก็รู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งคือไม่ได้คือที่รู้เนี่ยคือเรารู้ตัวเองมากขึ้นว่าเราเราชอบทำงานแนวไหนสองคือเราได้รู้ เขาเรียกว่า อืมสิ่งที่สิ่งที่มันไปกับเราได้อะมันมีอะไรบ้าง อย่างผมแล้วผมผมรู้สึกได้เลยว่าผมอะคือชอบทำงานกับคนนะชอบทำงานกับทีมมากครับแต่ผมไม่ชอบบังคับใครแล้วผมไม่ชอบ เอ่อการที่เอ่อเราต้องมา control คนอื่นนะ แล้วบางทีในในใน moment ของงานเราบางทีมันจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเนี่ยฮะ อืมเราก็รู้ตัวเองมากขึ้นเรารู้ที่เรารู้ว่าเราจะชอบเป็นคนที่ชอบแชร์ความคิดแล้วก็สิ่งที่เราคิดไว้อะให้กับคนอื่นครับในการผ่านการพูดผ่านการ presentation ทุกอย่างเลย อืมแล้วก็ผมเป็นคนที่ จะบอกว่าเป็นปีที่ผมได้ลองทำอะไรที่มัน ที่มันแปลกใหม่เยอะนะฮะก็คืออย่างเช่นการที่ผมหยุดงานแล้วผมออกไป ท่องเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ยปกติผมไม่ค่อยทำ <laughs> ผมจะอยู่ที่แต่ที่บ้านนะฮะ แล้วก็นั่ง นั่งดูซีรีส์หรือว่านั่งอ่านหนังสือของเราไปพลางๆแล้วก็เป็นปีที่ผมรู้ว่าผมชอบกินกาแฟครับ ผมอะเคย ไม่ได้ชอบแบบชอบมากแต่เป็นแต่ผมรู้ว่ากาแฟมันทำให้วันผมผมมันดีขึ้นจริงๆนะ คือผมเคยกินกาแฟเนี่ยตั้งแต่ตอนอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณเนี้ยคือนั่งกินแบบเอสเปรสโซ่นะที่ที่เป็นซอง แล้วก็กินได้สักพักครับแล้วก็เราแล้วเรารู้สึก enjoy มันในช่วงฤดูฤดูหนาวอ่ะคือมันฟินมากแล้วมันก็มีช่วงนึงที่เราเลิกไป แล้วก็ไปหันไปกินชาแทนนะฮะสุดท้าย แต่ไปมาๆครับผมรู้สึกว่า กาแฟเนี่ยมันเข้าถึง รสรสชาติมากที่สุดละเข้าถึงตัวผมมากที่สุดละเรากินแล้วรู้สึกแบบมีพลัง อืม อืมแล้วก็มีอะไรกันที่ผมได้เรียนรู้ภายในปีนี้ อืมคิดก่อนนะ อืม อ่าจริงๆแล้วผมก็ได้เรียนรู้อีกหนึ่งอย่างนะครับว่า เรื่องของ โซเชียลมีเดีย คือผมพูดไปหลายตอนมากเลยในพอดแคสต์นี้นะแล้วผมก็ยังคิดว่าผมคิดว่าผมตกตะกอนในระดับหนึ่งแล้วว่าผมคิดว่า โซเชียลมีเดีย ถ้าเรา control มันได้อะผมว่ามันดีมากแต่ถ้าเรา control มันไม่ได้อะที่แบบเวลาทุกครั้งที่เราว่างเราจะหยิบมือถือมาเปิดดูมันอะ ผมคิดว่ามันโคตรเสียเวลาเลยมันมันมันไม่ได้แบบ แบบดีอะไรขนาดนั้นนะฮะมันทำให้เราเพลินก็จริงเว้ยแต่ ต้องถามว่าเราได้อะไรจากมันบ้างอะ อืมแล้วอีกอย่างคือเรื่องของการโพสต์อะไรต่างๆอะผมรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการที่เราต้องต้องอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นอะ ในทุกครั้งที่เราโพสต์อะอย่างอย่างผมมาเป็นประจำนะแต่วันนี้ผมพยายามไม่ทำแล้วก็คือผมจะชอบแบบถ่าย story ไอ จี ลงเว้ยแล้วเราอะก็จะจะชอบมามองว่าเฮ้ยมีใครมาดูของเราบ้างวะเออมีใครมาเม้นหรือเปล่ามีใครเออดูกี่คนแล้วแล้วก็รอ feedback จากคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วผมก็คิดว่า มันเพื่ออะไรอะ มัน แล้วเราแล้วเราทำอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกมีความสุขขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ อืมแต่สำหรับผมนะผมก็คิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรอะสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการที่ การใช้เวลาที่อย่างมีคุณภาพกับคนที่เราอยากจะพูดคุยกับเขาจริงๆอะ อย่างมันก็มีโมเมนต์ที่ผมได้ไปพูดคุยนะครับกับ คนในระดับสูงๆอะ ของของที่ทำงานของผมนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าโหคือเขามีแนวคิดมีทัศนคติมีมุมมองที่ดีมากแล้วผมได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแยะหรือไม่หรือไม่ก็จะเป็นเพื่อนของผมนะครับเพื่อนสนิทผมนะ ก็เราก็คุยกันนะครับ ในในหลายเรื่องถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็ enjoy ดีครับแล้วก็เป็นปีที่ผมรู้สึกผมกินบุฟเฟ่เยอะมากนะน้ำหนักก็ขึ้นไปสิบโลเลยตอนนี้ อ่าแล้วก็เป็นปีที่ผมได้ลองเล่นลองเล่นมวยไทยนะ ลองออกกำลังกายด้วยมวยไทยแล้วผมก็รู้สึกว่าอืมผมค่อนข้างชอบมันนะ แล้วมันมันทำให้ ผมมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะ จากการที่โดนเตะ บ่อยๆนะครับ อืมแล้วผมก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะคิดตามว่าอ้าวแล้วปีที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ผมมามาตกตะกอนอีกเรื่องนึงก็คือว่า ผมว่านะ ปีหน้าส่วนใหญ่อะเขาจะให้เราเขียน New Year Solution ใช่ไหมหรือว่าเขียนแบบเป้าหมายที่อยากจะสำเร็จมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผมคิดว่าการที่มีเป้าหมายเยอะไปมันมันมาถามว่ามัน work ไหมมันก็ มันก็สำหรับผมมันไม่ค่อย work อะแต่สำหรับคนคนอื่นอาจจะ work นะแต่สำหรับผมผมคิดว่า ทำไมแทนที่เราจะ เขียนเป็น goal แต่ทำไมเราไม่ลองเขียนเป็นธีมอะเหมือนแบบเป็นธีมหนังอะ อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นคือผมคิดนะ ปีแห่งการ ออกผจญภัยไปต่างต่างแดนอย่างเงี้ย ทั้งปีเราก็จะ plan เฮ้ยปีนี้ฉันจะไปประเทศนู้นประเทศนี้หรืออาจจะเป็น ปี แห่ง สุขภาพอ่าเป็นไงเป็นปีที่เราต้องโฟกัสในเรื่องสุขภาพโฟกัสที่เฮ้ยเราอยากจะมีเอ่อ สุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยเราทำอะไรไงบ้างนะครับผมคิดว่าพอพอเราตั้งธีมอย่างเงี้ยผมว่าอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะการตั้งเป้าหมายการตั้งอะไรมันก็จะสอดคล้องไปกับกับธีมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันโฟกัสอะ เอาที่ว่า สมมุติถ้าเราตั้ง goal ใช่ไหมมันจะเหมือนเป็นหลายธีมเว้ย นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่แล้ว มันมันมันไม่ค่อยมีจุดโฟกัสมันเหมือนมันเรากระจายพลังไปยังธีมต่างๆแต่สมมติถ้าเราเป็นมีธีมธีมเดียวอะมันยังแบบครอบคลุมว่า อ่ะถ้าสุขภาพอะ โอเคแล้วล่ะเราก็จะรู้แล้วว่าทั้งปีอะอะไรที่มันเป็นสุขภาพเออเราจะโฟกัสกับมันอย่างเงี้ย โอเคมันน่าจะน่าสนุกกว่านะสำหรับผมนะครับถ้าถ้าใครมีวิธีอย่างอื่นก็ลองทำดูนะแต่อันนี้ผมคิดว่าผมจะทำในปีหน้าแล้วผมเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมมาแชร์ให้ทุกคนฟัง นะครับ สำหรับปีหน้าเนี่ยผมมาแชร์ให้ทุกคนเลยดีกว่า หมายถึงว่าหมายถึงว่าธีมของผมนะผมว่าปปีหน้าจะเป็นธีมแห่งการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ธีมแห่ง แห่งการ สร้าง ความฝันของตัวเองให้เป็นจริง อ่า ประมาณแบบเป็นธีมแบบแผนการแบบเขาเรียกว่า สร้าง อืม สร้างสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะ อืม ให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับสร้างธุรกิจเนี่ยครับ เพราะผมคิดว่า อืม มันน่าจะ work นะ ถ้าเราทำเป็นธีมแล้วเราคิดว่าเรา เราโฟกัสมันอะ อืม ผมว่ามันทำได้นะครับ คือว่าปีนี้ผมค่อนข้างที่จะ อืม เอ่อ โฟกัสในหลายจุดเยอะเกินไปจนบางครั้งมัน มัน มันเราให้พลังในหลายๆอย่างอะ จนบางครั้งเราพอสิ้นปีมารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้ก็ยังรู้สึกยังไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ย แต่มันก็มีเหตุการณ์ไงฮะ ก็คือเรื่องของโควิดใช่ไหม เรื่องของเหตุการณ์พวกนี้ที่ทำให้ plan ในการที่จะไปต่างประเทศอะไรเงี้ย มันก็จะสะดุดลง ผมตั้งเป้าว่าอยากจะไปญี่ปุ่นมากนะ ผมฝึกภาษาญี่ปุ่นเพื่อจะไปญี่ปุ่นนะ แต่สุดท้ายเจอโควิด เอาทุกอย่างมันก็เลยเอาจบเลยครับ เราก็อยากจะไปเจอเพื่อนของเราที่ญี่ปุ่นบ้าง เสียดายเหมือนกัน เสียดายเหมือนกัน อืม แต่ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าพวกเราก็น่าจะเรียนรู้นะฮะ ในเรื่องของว่าปีนี้เนี่ย เออ เรา เรามีข้อผิดพลาดอะไร หรือว่า เออ เราอยากจะทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำนะฮะ แล้วก็ไปทดปีหน้าได้ และอีกอย่างที่ผมได้เรียนรู้จริงๆนะ ก็คือว่าในเรื่องของ ชีวิตของเราอ่ะ มันไม่แน่ไม่นอนจริงว่ะ คือ คืออย่างแบบเพื่อนผมอย่างเงี้ย เออ หลายคนก็แบบ เพื่อนของเพื่อนนะ ไม่ใช่เพื่อนผม บางคนก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ย คืออายุแบบยังน้อยๆครับ คือเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเรามันจะ มันจะ ไปเมื่อไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มัน ให้มันดีที่สุด แล้วก็ให้ enjoy กับชีวิตมากที่สุดอะ ผมคิดว่า มันจะ work มากนะฮะ ก็อาจจะพูด มันพูดง่ายแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทำอ่ะ เราก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ ให้ ให้ชินกับ กับสิ่งที่เราสามารถที่จะ enjoy กับมันได้ อืม นั่นแหละ เรื่องที่ผมอยากจะพูดก็ มีอยู่เท่านี้จริงๆ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ปีนี้มันไม่เหมือนไม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย จริงๆแล้ว ผมเชื่อนะครับ ในปีนั้นน่ะ มันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราสักอย่าง แต่เราไม่ได้โฟกัสมันด้วย จริงๆ เหตุการณ์ มัน มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆ เหตุการณ์ความประทับใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามัน มันมีค่า มีค่าเท่ากันนะฮะ ถ้าเราโฟกัสมันอะ สิ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เราโฟกัสอะไรอะ มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเว้ย จริง หมายถึงว่า ถ้าเราโฟกัส สมมติอะ เราโฟกัส เราเจอคนคนนี้ เราโฟกัสว่าเฮ้ยเขาแม่งเป็นคนอย่างเงี้ย เขาเป็น เป็นคนที่แบบ เออ ไม่ดีเลย แล้วเราโฟกัสใน ในจุดเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยจริงๆอะ แต่ถ้าเราพยายามมองในแม่ ในมุมอีกมุมนึง ในมุมดีๆของเขาเงี้ยครับ ไอ้พลังโฟกัสที่เรื่องแย่ๆของมันก็จะลดน้อยลง และบางทีพลังหรือว่าเวลาที่เราเจอเขาเงี้ย ผมคิดว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันมันจะดียิ่งขึ้น อืม ก็ ก็ตามนั้นนะครับตามนั้น ก็หลายๆคนครับก็ ที่ฟังนะครับก็อาจจะ ไปเฉลิมฉลองนะครับ ปีใหม่ ข้างนอกหรือว่าอาจจะ นั่ง อยู่ครับ ในห้อง แล้วก็เตรียมหลับ อาจจะเป็น ผมคิดว่าวันปีใหม่อาจจะเป็นวันธรรมดาสำหรับใครหลายๆคนนะครับอย่างเช่นผม นะครับผมแล้วผมคิดว่า วันปีใหม่มันก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนสิ่งที่เรามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาถูกไหม แล้วประเด็นก็คือว่า เราสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา แต่แบบ มันมันเหมือนว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ที่มันเป็นจริงจริงๆอ่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราอุปมาขึ้นมาว่าอุปมาอุปไมยขึ้นมาว่าอ๋อเนี่ยนะคือเนี่ยคือวันปีใหม่ของเราแต่เอาจริงๆแล้วชีวิตของเรามันดำเนินไปในทุกๆวันอะ แล้วผมคิดว่า หรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองการที่เราจะลองทำสิ่งใหม่บางคนรอถึงต้นปีแบบปีใหม่ฉันจะเริ่มทำใหม่ แต่เอาจริงคือ วันมันเดินไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่จริงแท้ที่สุดก็คือสิ่งที่ อยู่ตรงนี้อยู่ในปัจจุบันในสิ่งที่ วันต่อวันอะผมคิดว่าการที่เราทำอะไรเริ่มต้นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ทำมันอย่างสม่ำเสมอ วันต่อวันโฟกัสเต step ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ ดีมากๆนะฮะแล้วผมคิดว่ามัน enjoy อ่ะมันจะเราจะสามารถ enjoy กับปัจจุบันได้ ได้ดีกว่า จริงๆปีหน้าผมมีความฝันนะครับที่อยากจะมาแชร์ทุกคนเหมือนกันผมอยากจะทำพอดแคสต์เนี้ย ให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ของผมจริงๆคือผมอยากจะ อยู่เป็นเพื่อนของทุกๆคนครับในตอนที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังจะจะนอนกันนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทุกคนกำลังแบบนอนบนเตียงแล้วก็หลับตานั่งฟัง คืออาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นอะไรที่โมเมนต์ที่เรารู้สึกเหงาแล้วก็เรารู้สึกอยู่คนเดียว แล้วก็ เรานอนไม่หลับอยากจะมีใครสักคนเนี่ยมาคอยอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ข้างๆเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะอยากจะทำไอ้จุดวัตถุประสงค์ของพอดแคสต์เนี้ยให้สำเร็จให้ได้ผม commitment กับตัวเองแล้วผมจะไม่ยอม เอ่อล้มเลิกเด็ดขาดนะครับเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ผมคิดอะมันเป็นจริง เพราะผมรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาหรือว่าปีสมัยก่อนเนี่ย ผมล้มเลิกมามากพอละ แล้วผมคิดว่า เราคนเรามันมีชีวิตเดียวอะ มันต้องทำให้สุดๆอะ แล้วผมก็คิดว่า มันยังมีใครอีกหลายๆคนที่ยังรู้สึก เขาเรียกว่าอืมคล้ายๆผมอะ หรืออาจจะนอนไม่ค่อยหลับหรืออาจจะต้องการใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนเขาจริงๆเนี่ย อืมผมคิดว่ามัน อยากให้ทำให้มันสิ่งที่ผมทำมันมีมันมีความหมายสำหรับใครบางคนนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทุกคนเลยก็ได้ขอแค่ สักคนหนึ่งอะที่เขารู้สึกแบบ เออมีเราอยู่เป็นเพื่อนแล้วเขาสบายใจแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าผม ผมมีกำลังใจในการทำต่ออีก อีกมากละ แต่ผมก็จะสัญญาทุกคนครับเพราะว่าผมจะพัฒนา คอนเทนต์ของผมให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะอยู่เป็นเพื่อนๆของทุกคนเนี่ย ไปตลอดเลยนะครับ อืม ก็ ทำไมอยู่เดียวมาเข้าโหมดซึ้งเฉยเลยเนี่ย โอเค ก็หลายๆคนตอนนี้นะฮะอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ไป ไป เขาอะไรไปเฉลิมฉลอง ปีใหม่กันครับไปดริงก์ไปพูดคุยไปแล้วก็มี มีอีกอันนึงที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะก็คือมีเพื่อนผมเขาบอกว่าวันนี้เขาจะไปเฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ยในวันเกิดเพื่อนเว้ย แล้วผมก็แบบฮะ เขาเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเหรอ แล้วเขาบอกใช่ใช่เขาเกิดวันนั้นแหละโอ้แล้วผมโอ้โห คือ วันเกิดตัวเองเป็นวัน แบบสิ้นปีพอดีเป๊ะอะแล้วทุกคนผมคิดว่ามันเป็นวันที่ทุกคนเฉลิมฉลองให้กับเราอะ เราผมเป็นอย่างนั้นแบบ แล้วทุกคนจุดพลุจุดอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เจ๋งมากเลยนะ เออแล้วมันเป็นโมเมนต์ที่ที่เป็นวันนั้นเป็นวันที่ทุกคนมารวมตัวกันในครอบครัวแล้วผมคิดว่าโอ้โห ดีอ่ะ มันดูอบอุ่นอ่ะมีวันเกิดในวันอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว ก็ happy นะครับผมก็ happy happy มากนะฮะที่แต่จริงๆเรา คือทุกคนสังเกตไหมผมรู้สึกว่าผมพูดคำว่าแต่จริงๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ <laughs> ตลอด ในพอดแคสต์นี้ อืม คือบางคำเนี่ยถ้าผมพูดอะไรที่มันซ้ำๆกันเยอะๆนะผมก็พยายามนะฮะจะพยายามลดลดลงเพราะว่า บางทีมันอาจจะดูหงุดหงิดหงุดหงิดสำหรับ ใครบางคนนะฮะ ก็ ผมพูดถึงเรื่องอะไรแล้วนะอืม แต่ผมคิดว่าปีนี้ แต่เป็นปีที่พวกเราสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะเพราะว่ามันเกิดเหตุ อะไรต่างๆมากมายตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลยนะครับไม่หยุดไม่หย่อน อืม มันมีแต่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องแปลกใหม่ที่มัน สะเทือนใจนะหลายๆเรื่องเลย ผมไม่อยากพูดถึงมันนะครับแต่ เราต้องขอบคุณตัวเองที่เออเราก็ ดำเนินชีวิตนะครับผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ นะครับแล้วผมก็คิดว่า มัน เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเราต้องยิ้มให้กับมันนะครับในทุกๆเรื่องแล้วปีหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกแต่เรา ต้องมีความหวังครับต้องมีความหวัง ว่า มันต้องเป็นปีที่ดีสำหรับเราแน่นอน อืม โอเค ก็วันนี้คุยเรื่อยเปื่อยครับคุยไปเรื่อยๆ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีโกแล้วกัน นะครับ ในในวันที่เราเนี่ยจะเฉลิมฉลองปีใหม่ผมก็ อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับ มี วันที่ดีในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้เจอผู้คนนะครับที่น่ารักนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกันและกันส่งรอยยิ้มให้แก่กันและกันนะครับ และผมเชื่อว่า มนุษย์เราไม่ต้องการอะไรมากครับเราต้องการแค่ ใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ใครสักคนนะเดี๋ยวจะดูแบบ ดูซึ้งไปนะฮะอาจจะเป็นเราต้องการแค่คนที่เขาเข้าใจเราอยู่เสมอ และคอยให้กำลังใจแล้วเราก็แบบเข้าใจกันและกันนะผมคิดว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ อืมเขาเรียกว่า ซึมซับ appreciate ชื่นชม อืม อะไรเล็กๆน้อยๆได้อะผมคิดว่า มันก็ดีแล้วอะจริงๆก็ตามนั้นครับตามนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในในเดือนหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่ในเดือนหน้าสิในปีหน้าก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะแล้ว ผมก็หวังว่าผมจะได้อยู่กับ เป็นเพื่อนกับทุกๆคนนะครับในทุกๆคืน เลยนะฮะก็ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ นอนหลับมีค่ำคืนที่งดงามนะครับในปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่เหนื่อยแล้วก็ลืมมันไปครับลืมมันไปนะครับเรียนรู้จากมันแล้วก็ปีหน้าเรามา เริ่มกันใหม่นะฮะ อย่างมีความหวังแล้วก็ มีรอยยิ้ม นะครับผมผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Folk Nakamotoต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในปีหน้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน